งานด่วนครับเร่ง
แลกอะไรกันก็รู้สึกไป
เร่งมาคุยกันอยู่แล้ว เดี๋ยว มาคุยกันนี่ เดี๋ยวให้เติมพลังมา
เดี๋ยวมัน
เติมพลังมาไวแน่นอนเนี่ย เฮ้ย หกอีกแล้ว วันนั้นก็เตะล้ม ไอ
เออเจอพลังม้า
เอา ปิด
เนี่ยปิดก่อนเอาเอาเอากายพี่ก่อน
เอา ใส่ม้าเราจะไว
ไว้จริงเอาไม่เชื่อลอง
เอา
เออเชื่อจริงลอง
ใส่เลย
พี่ใส่เชื่อมมาแล้ว
เออวันนั้นใส่เชื่อมแป๊บเดียวเสร็จ เออเห็นเปล่า
มันมอง
มองผ่านรูจมูก เออ
เทถัง
แหม โอ้ลีลาแต่ลำอยู่งานด่วนนะครับท่านผู้ชมเนี่ย งานด่วนเนี่ยเจอนี้ไปเจอนี้เข้าไปเนี่ยแป๊บเดียว เนี่ยโอ้ ต้องเติมนะครับ ถ้าอ้วซึมเนี่ยไม่ได้ต้องเติม แหม เห็นไหมไวปะ นะโอ้โห <laughs> เป็นไงมาบ้างเหรอ
โอ้โห
ฮะ
หายใจไม่ออก
<laughs> หายใจไม่ออก <laughs> โอ้โหกะว่าจะไวก็เดิมไม่ช้าก็เดิมอีก โอ้โห อันนี้ส่งยามเย็นครับ เจ้าของอยู่บางบุญนาคกำลังกำลังเข้ามาเอา เราพายอันนี้ของรุ่นคูโบต้า แอล ห้าสิบ ครับ แบบเหลี่ยม ประกับถอดได้ครับ นี่ประกับ โอ้กะว่าจะให้เติมมาแล้วจะไวขึ้น ที่ไหนช้ากว่าเดิมอีก <laughs> สนใจก็ยังทักมาได้เรื่อยๆนะครับสำหรับล้อพายครับ คิวก็ พอได้อยู่อ่า ประมาณสักสิบวัน <laughs> สิบวันได้อยู่ครับคิว ครับก็สั่งวัน วันนี้พรุ่งนี้จะเอาเลยก็อาจจะไม่ทันนะเกรงใจคนคนที่เขาสั่งสั่งมาแล้วนานๆครับ
โอลิมยังไม่พ่น
ผลสียังไงวะ สนใจมาก็กดที่ตะกร้าได้นะครับ มา <laughs>
แล้วต้องทำตามอย่างนี้ไม่ใช่ แล้วต้องทำตามอย่างนี้ดูกระตา ถึงจะเห็นไปไม่มองตาไม่เห็น ไม่เห็น แล้วก็เกียวไม่เห็น